รอบหนึ่ง <laughs> อืม เงินดีมีหมอ มีหมอ หมอช่วย เขาไม่เปิดนะคะ แต่ให้ส่งน้ำพระแก้วมรกตจำลอง มาจากไหนคะ
อ่าโอ้ใหญ่
เวียดนาม อะไรนะ
โอ้ใหญ่
ไม่รู้จัก
ไม่รู้นะ
คนจีน
โอ้เนโอ้ใหญ่ค่ะโอ้เนโอ้ใหญ่
อ๋อ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ <laughs> อ้อมน้อย อ้อมใหญ่
จ้า
จ้า พี่ก็ฟังตั้งนาน เรา ส่งน้ำพระแก้วมรกตกันนะคะ เพื่อนๆ ตามคิว แค่นี้ก็ได้บุญแล้ว ใช่ไหม มาแค่นี้ก็ได้บุญแล้ว วันนี้พาเพื่อนๆเข้าวัดพระแก้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าข้างในนะคะ ปิด ให้ส่งน้ำพระแก้วจำลองข้างนอกค่ะ วัดพระแก้วค่ะ เข้าคิว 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 ต้องเข้าแถว เราก็ต้องเข้าแถวด้วย เอาเราเข้าแถวเข้าแถว ใครพูด <laughs> พูดหน่อยสิ <laughs> เราพูดไม่ได้ เราเออ วันนี้ พี่น้องชาวเมียนมากัมพูชา กัมพูเดีย มาไหว้พระมากกว่าคนไทยอีกนะคะที่นี่ ต้องเข้าใจเนาะ ใช่ไหม น้องมาจากไหนคะ กัมพูชา คนมอญคนมอญคนมอญอยู่ประเทศไทย คนทางฝั่งไหนอ่ะ
ฟังสังขาร
อ๋อ ฝั่งสังขะทางนี้ใช่ไหม กาญจนบุรี อ๋อ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเรามาหมดเลย วันนี้วันดีเนาะ วันดีวันดีอดทนหน่อย เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> พี่ไปเป็นลมอยู่รอบเหมือนกันไม่ได้หมอ หมอเจาะน้ำตาลเจาะวัดความดันเมื่อกี้
ร้อนร้อน
ร้อนมันร้อน เดินมาร้อนแล้วคนเยอะมาก
นี่มันยังดีหน่อย
เนาะ
นี่ยังเช้ายังดีคนไม่เยอะเดี๋ยวสายหน่อยคนจะเยอะ
โอ้พี่พี่นึกว่าไม่มีคนแล้ว พี่ถึงมาสิบสองสิบสามสิบสี่ไม่มา โหนึกว่าสิบห้าไม่มีคนที่ไหนได้คนเยอะ
นี่พวกต่างดาวเขาให้เข้าฟรี
เข้าฟรีใช่ป่ะวันนี้ ทำบุญน่ะไม่เป็นไรหรอกเนาะวันเดียววันเดียว คนเยอะดีคนเยอะ เยอะมาก ตอนนี้พี่น้องชาวเมียนมาเราบุก บุกวัดพระแก้วแล้วนะครับ <laughs> เยอะมาก อืม พี่น้องชาวจีนเราด้วย เมื่อกี้พี่ซื้อกางเกงมาตัวหนึ่ง กะว่าจะเอาไว้ใส่กลับบ้าน ที่ไหนได้ คนจีนเขาใส่กางเกงขาสั้น สงสารเนาะ ก็ขายราคาราคาทุนร้อยสี่สิบบาท ปกติตัวนี้มันสองร้อยเจ้าของร้านเนี่ยเขาเห็นเราเป็นคนไทยเขาขายแค่ร้อยสี่สิบเราก็ต้องให้เขา มันจะให้เราร้อยหนึ่งเราไม่เอาเราเอาแค่ร้อยสี่สิบ
เขากำลังจัดยังเข้าไม่ได้แล้วค่ะ
ข้างในเหรอ
ค่ะ
ข้างในเขาไม่เปิด
อ๋อ
เขาให้อยู่ไหว้ข้างนอกวันนี้เพราะว่าคนมันเยอะเกินมันมันดูแลไม่ไหว ดีนะแดดหุบแดดหุบแดดหุบที่ไหนเออนะเออลมดีวันนี้มีลมวัดพระแก้วปกติไม่มีลมนะ เออดมจะดมจะหอมจะมอง เยอะมากคนเยอะมากดูนู่นพวกเราเห็นไหมหันกลับมาข้างหลัง ผมนู่น <laughs> คนนี้เยอะเยอะมากคนเยอะมากเห็นไหม เลย อ่ะอย่าอย่าอย่าแซงคิวนะแซงคิวไม่ยอมนะ แซงคิวไม่ยอมนะ ไม่ไม่ไม่เห็นไหมมามามา อันนี้ก็สวยแล้วโอ้มีลมหน่อยเนาะไม่งั้นเป็นลม โอ้โหวันนี้คนเยอะจริงๆนึกว่าไม่มีแล้วนะเนี่ยที่ไหนได้
อุตส่าห์มาแต่เช้า
โอ้ ดีแล้วพี่ไปวัดนู้นมาก่อนแล้วพี่ไปเข้าวัดนู้นมาก่อนแล้ววัดวัดระฆังทางนู้น
เดี๋ยวเข้าวันนี้ก่อนแล้วค่อยไป
อืมเห็นเห็นว่า เอ่อวัดวัดโพไม่ไปเหรอ ใช่ไหม พอออกจากนี้ก็ไปวัดโพ
เขาทอง
อ๋อ
มาวัดนี้ก่อน
โอ้ ใช่ใช่ โอ้โหวันนี้วัดพระแก้วปิดนะครับแต่แต่ข้างนอกก็ให้ไหว้ข้างนอกนะครับไม่ให้เข้าเพราะคนเยอะเขาเอาไม่อยู่เอาไม่เอาไม่
เปิดแค่ครึ่งวันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ใช่เปิดแค่ครึ่งวัน
เหรอ
เขาจะทำพิธี
อ๋อเห็นในหลวงเสด็จนี่ อืม แล้วก็ให้ดูหลังคาโบสถ์ไปก่อน เขาให้เราดู โนโนโนนะครับโนน เออเราเขาให้วนออกว่าไปไปเราได้เห็นแล้ว หลวงพ่อเราอยู่นู่น คนเยอะมากคนเยอะมาก ไม่ใช่ในหลวงจะเสด็จ ส่งน้ำ ไม่รู้ตั้งใจมานะ ในหลวงในหลวงจะเสด็จ เราจะส่งน้ำ
แค่ครึ่งวัน
แค่ครึ่งวันเราให้ได้ครึ่งวันยังดีนะ
ไหว เขาก็จะไปจัด
ไปไป นี่
เขาไม่ให้เข้าแล้วแค่นี้
เขาไม่แค่แหละไป
ไว้แค่นี้
ไปไปเราทะเลินเดิน
ไม่เป็นไรเรามาบ่อย
อืม
แค่ไว้ตรงนี้ก็ได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญเราอยู่ตรงนี้เราก็ได้บุญเหมือนกันเนาะ
อ่า
เขาปิดครึ่งวันนะครับไปเดี๋ยวพี่พี่ไปละพี่พี่พี่ไปก่อน ไป สาธุสาธุ โน่นโน่นโน่นใครเห็นไหมโน่นโน่นโน่น อ๋อไป ไป เห็นไหมครับเห็นไหมเราได้เห็น ไปพี่ไปหน่อยนะ โอ้เป็นลม ไม่รู้จะเป็นลม โอ้ไปทางไหนดี เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ โอ้ ยังดีนะมีลมหน่อยนึง นั่งได้ไหม ขอนั่งหน่อยได้ไหม จะเป็นลมแล้ว คนมันคนเยอะเกิน อ่ะ ไปต่อ ขอบคุณค่ะ แม่ ไหว้ พระแก้วมรกตก่อนเนาะ ไหว้เผื่อนะคะเพื่อนๆ คนเยอะมาก จุดธูปจุดธูป จุดเทียน
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวรอทูบต้องรอทูบหมดด้วยนะ ใช้มือเอาตั้งจิตเอาไม่ต้อง อ๋อแล้วอันนี้
ออกทางไหน เขาเขาออกทางไหนฮะ ทางนี้
ประตูมันในประเด็นนี้ครับตรงไปอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
โทษครับเดินอะไรก็เดินไปเลย
โอ้
ไปไหนครับ
จะไปดู
เอ่อก็คืออันนี้ ไปกางเกงไปไม่ได้ครับ
เป็นไม่ไปกางเกงไปไม่ได้ก็ เขาไม่ให้ไปก็ไม่ไปกลับบ้าน นุ่งกระโปรงไปได้ เรานุ่งกางเกงมา เราไปไม่ได้เราก็กลับ เขาไม่ให้ใส่กางเกง เราก็กลับ เดินกลับ
เข้าไอ้ เดี๋ยวนะเข้าใต้ดินนี่นะแล้วไปโผล่ตรงตรงเดินที่สนามหลวงอ่ะ แล้วคุณจะเห็นตึกแดงๆเนี่ย
ตามระเบียบ เราไม่เข้าเรามาทางนี้ฮ่าฮ่าเราไม่ขึ้น เหนื่อย จะเป็นลม ออกแล้ว